ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผม นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะครับเจอกันเป็นประจำนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วย สูตรหลักหน่วยบนนะครับสองตัวนะครับก็จะมาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือว่าเข้าหนึ่งตัวนะครับผม นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับสลากก็ขอเลื่อนอีกแล้วนะครับเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ นะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูกันไปพลางๆก่อนนะครับดูให้สนุกสนานนะครับ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะครับผมนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับผม นะครับผลลัพธ์นะครับก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับ นะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับผม นะครับ นะครับเราก็จะเอา รางวัลที่หนึ่งนะครับผม สี่ เก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ด เจ็ด สี่ครับ แล้วก็ สองตัวล่างนะครับผมก็คือ หก แปดนะครับ ครับผม เลขที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือ หลักสิบบนนะครับ นะครับสิบบนนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับผม แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ นะครับผม นะครับเจ็ด นะครับก็จะได้เจ็ดนะครับ บวกหกนะครับผม แล้วก็บวกแปด นะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับผม เจ็ดบวกหก บวกแปดบวกห้านะครับผมนะครับก็จะได้ ผลลัพธ์นะครับก็คือ ยี่สิบหกนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับ หกบวกหนึ่งนะครับก็จะได้เจ็ด นะครับผม นะครับก็จะได้สองตัวนะครับผม นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับผม นะครับ นะครับก็คือ สอง สอง เจ็ดนะครับ สามตัวบนนะครับ ครับก็จะมาใน เลขเจ็ดนะครับผมก็จะมาในหลักหน่วยนะครับ นะครับหลักหน่วยบนนะครับผม นะครับ นะครับต่อไปนะครับผมนะครับ ก็จะนำ รางวัลที่หนึ่งนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ห้า แปด เก้านะครับ สอง สอง เจ็ดนะครับ เลขล่างสองตัวนะครับก็จะออกศูนย์หกนะครับ นะครับผม หลักสิบบนนะครับผมสิบบนก็คือเลขสองนะครับ บวกกับหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับผม นะครับ สองนะครับ บวกศูนย์นะครับผม บวกหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมนะครับก็คือ สองบวกศูนย์บวกหกบวกห้านะครับก็จะได้สิบสามนะครับ นะครับก็จะได้เลขสามนะครับผม สามบวกหนึ่งนะครับก็จะได้สี่นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมสามตัวบนนะครับ ก็คือ สี่ศูนย์สามนะครับผม นะครับเลขสามนะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ นะครับผม สูตรนี้ก็ ไม่ยากนะครับผมเป็นสูตรระยะสั้นๆนะครับง่ายๆนะครับผมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดู สนุกๆนะครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ ใครที่ว่างๆนะครับก็ดูได้เลยนะครับ นะครับผม นะครับต่อไปนะครับผมเราก็เอาหลัก รางวัลที่หนึ่งนะครับมาตั้งเหมือนเดิมนะครับก็คือ เจ็ด แปด หนึ่งนะครับ สี่ ศูนย์ สามนะครับผม นะครับเลขล่างนะครับสองตัวนะครับก็คือเก้า สี่นะครับ เราก็จะนำหลักสิบบนนะครับ มาบวกกับหลักสิบล่างนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ นะครับผมแล้วก็จะได้ ศูนย์นะครับ บวกเก้านะครับ บวกสี่นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมเก้าบวกสี่บวกห้านะครับศูนย์เราก็จะไม่นับนะครับ นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือสิบแปดนะครับ ครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับเราก็จะได้เก้านะครับผม นะครับ ก็จะได้ตัวเด่นสองตัวนะครับผมหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ นะครับผมผลที่ออกนะครับผม นะครับก็คือ เก้า สาม แปดนะครับ นะครับผมเลขแปดนะครับก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วย นะครับหน่วยบนนะครับผม ครับสูตรนี้นะครับก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก สองสองเจ็ดนะครับ นะครับผมเป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูพลางๆนะครับ ดูสนุกสนานนะครับผมนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ นะครับเราก็จะเอารางวัลที่หนึ่งนะครับมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ แปด เจ็ด ห้านะครับ เก้า สาม แปดนะครับ สองตัวล่างนะครับก็คือเก้า แปด นะครับ นะครับผม เราก็จะเอาหลักสิบบนนะครับ สิบบนนะครับก็คือเลขสาม นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเก้านะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับผม นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม นะครับสามบวกเก้าบวกแปดบวกห้านะครับ ก็จะได้ ยี่สิบห้านะครับผมนะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับก็จะได้หก นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ สี่ สี่ หก นะครับ นะครับเลขหกนะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ นะครับผม นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นๆนะครับง่ายๆนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ นะครับผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูกันไปพลางๆนะครับผมนะครับดูเล่นๆดูสนุกๆไปก่อนนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับงวดที่จะทำงวดที่จะนำมาเป็นแนวทางนะครับผมในวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม นะครับก็มาดูต่อเลยนะครับ ก็จะนำรางวัลที่หนึ่งนะครับมาตั้งเหมือนเดิมนะครับผมก็คือห้า ศูนย์ สามนะครับ สี่ สี่ หกนะครับ สองตัวล่างนะครับก็คือ เจ็ด เจ็ดนะครับ นะครับหลักสิบบนนะครับผม สิบบนก็คือเลขสี่นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับผม นะครับ นะครับหลักสิบนะครับผม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมนะครับสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้านะครับ นะครับก็จะได้ยี่สิบสามนะครับผมนะครับแล้วก็จะได้เลขสาม นะครับสามบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้สี่นะครับ นะครับก็รอผลนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดู ต่อไปนะครับผม นะครับ สามกับสี่นะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ นะครับผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ นะครับผมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูกันไปพลางๆนะครับ ครับผมก็ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับผม นะครับ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ